มาดามแป้งครับพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยที่จะไปซูซูกิครับนะครับ แล้วก็การเดินทางมาส่งนักกีฬาวันนี้ครับผม
ก็ ก็คิดว่าเป็นการเตรียมชุดที่ เป็นไปได้แล้วก็พร้อมแล้วก็ดีที่สุดนะคะ ถ้วยนี้เป็นถ้วยที่มีความสำคัญนะแข่งกันสิบชาติ เราเคยได้แชมป์มาถึง ห้าสมัยด้วยกัน แต่ว่าเจ้าภาพสิงคโปร์ได้สี่สมัย ถ้วยนี้คราวที่แล้วเราพลาดนะคะ เสียถ้วยนี้ไปไม่ได้แชมป์ก็ คราวนี้แป้งก็คิดว่าการกู้วิกฤตศรัทธาก็คือการได้แชมป์ถามว่าทำได้ไหมแป้งคิดว่ายาก แต่ทุกคนก็ตั้งใจ แล้วก็วันนี้นะคะ หลายคนก็ถามว่าจะประกาศกัปตันทีม ก็เลยจะขอพูดตรงนี้นะคะว่าหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมี กัปตัน ป้ายแดง คือ เจชนาธิปสงกระสินจะเป็นกัปตันทีม หลายคนอาจจะงงว่าทำไมถึงได้เลือกเจชนาธิปสงกระสินทั้งทั้งที่อายุ ยี่สิบแปด ปี มีหลายเหตุผลด้วยกันนะคะ คือแป้งมองว่าเจเองเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อย แล้วก็ ครั้งแรกที่เจได้ลงติดทีมชาติเนี่ยก็คือได้ถูกเรียกติดทีมชาติในปี สองพันสิบสอง โดยเล่น AFF SuzukiCup แล้วก็เจยังอยู่ในชุดผู้เล่นที่ได้ซูซูกิคัพเนี่ยในสองสมัยด้วยกันคือ สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก นะคะ ส่วนรองกัปตันทีมเนี่ยก็จะเป็นแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะคะ แล้วก็เป็นมุ้ยธีรศิลป์ดิ่งแดงดา ดังนั้นเนี่ยหลายคนมองเอ่อมีความกังวลว่าความอาวุโสกับความด้อยอาวุโสกว่าจะเป็น ติดขัดอะไรแม้แป้งกลับมองว่าบอลในมิติใหม่เนี่ยจริงๆมันเล่นบอลมันเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด คนกับวันนี้บวกห้า รวมทั้งที่เหลือที่ไปด้วย ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะอาจจะได้มุมมองใหม่ๆ โดยเฉพาะเจเนี่ยก็เล่นอยู่ในต่างประเทศซัปโปโร
โปรดทราบ
แมตช์ล่าสุดเพิ่งแอสซิสต์ไปสองลูก
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข
แต่เขาก็
ในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด
มาอย่างเต็มที่
สิบเก้า
หากเพื่อนๆชอบใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Friendsport ด้วยนะครับ